ลมแรงมากพี่น้อง
Là, le titre, c'est Tempête à Cannes.
เออตามแปดค่ะ <laughs> ควอเตอร์วันในการบอเฟเตอร์
Tempête Festival.
อ่าตามแปด festival ไว้ ลมแห้งจ้ะพี่น้องลมแรงมาก อันนี้ถึงเมืองคานแล้วเนาะพี่น้อง มันก็จะมีรถดับเพลิงรถตำรวจเนาะจ๊ะเนาะ ลอย standby อยู่ เพราะว่าตอนนี้เป็นงาน festival เมืองคานเนาะ เมืองคาน festival อ้าว โอ้ยอะไรมาเช โอ้ ถนนปิดพี่น้อง ถนนปิด อันนี้เป็นโรงแรมนะจ๊ะเนาะ โรงแรมที่ดารงดาราเขาพักเนาะ
Famille banane, ça.
อ่า เห็นต้น กล้วย
Comme famille banane, mais c'est pas banane.
อุ้ย เห็นต้นกล้วยจ้ะ
Pas, pas, on dirait mixé avec palme.
พี่น้อง
<laughs>
<laughs> เหมือนต้นปาล์มเหมือนต้น กล้วยพ่อใหญ่ว่าเชลี
Hein.
โอเตนอีสิกรังกรังกรัง
Ça, c'est quoi comme hôtel? À Martinez, oui, c'est une des plus grandes de Cannes.
มาติ เนส อ่าพ่อเม
Oui, là, c'est tout plein partout. Hein.
อ่า ตอนนี้เต็มพ่อบ้านบอก เพราะว่าดารงดาราเขาก็จะมาพักที่นี่เนาะจ๊ะเนาะ มาติเนส โอ้
C'est fou de marcher vite. Je traverse, c'est anglais.
ลมแรงพี่น้องลมแห้งคักจะอุ้ยเชลี
Voilà, les voitures, ça n'a de là. Ah, les portes.
โอ้ยมีคนถ่ายวิดีโอเหมือนเราด้วย
Les portes, c'est moins belle. Tu vas dormir, tu vas dormir en Martinez ce soir?
เรามาเดินแฟชั่น ฝันพ่อใหญ่มาฝันมันนอนโรงแรมมันอยู่ เมืองคานพี่น้อง
trois cent mille bahts pour dormir?
อือฮะปะเบียง
trois cent mille, il doit avoir, hein?
ว้าวคืนละสามแสนพ่อใหญ่บอก <laughs> เดี๋ยวไปเช็คในอินเทอร์เน็ตพี่น้องมาติเนสเมืองคานเนาะจ๊ะเนาะ โรงแรมใหญ่ ของเมืองคานนะจ๊ะเนาะพี่น้อง โอเตนมาติเนส คนเยอะมากนะเขาน่าจะรอดูดาราเนาะจ๊ะเนาะ เราสามารถเดินข้ามได้ ตอนนี้เรามาเที่ยวเมืองคาน งาน festival เมืองคานนะจ๊ะ งานที่คุณชมพู่เขามาเดินแบบนะพี่น้อง Nous aller là-bas en face pareil tout le monde.
Tu veux traverser?
Oui, non?
On va aller voir.
Après nous marcher là-bas, non? Je crois bien plus.
Oui, tu veux. Allez, si tu veux.
อือฮึ ตรงนี้เมียมา ว่านายเมื่อละบะ
Carlton.
การตนการตรง
Carlton.
กะ ตก
Avec un R. Carlton.
<laughs> อันนั้นก็เป็นโรงแรมหรูอีก <laughs> อีก
Pas Carlton. En Thaï, c'est Carlton.
เว้ยอะไร <laughs> โรงแรมหรูอีกที่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
Là, c'est bien parce qu'il y a le soleil.
สวยมากพี่น้อง มอไซค์ อุ้ย
Thierry,
โอ้ละลา เว้ย
Carlton Oriental. Voilà.
วี ขาดตรง เขาทาโวจะพี่น้อง renovate น่าจะ renovate บางส่วนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนประตูอ่ะค่อยเดินมานะยังมียามอยู่จ้ะ ยังมียามอยู่เอ้าพ่อบ้านค่อยไปใส่บันนี่ อันนี้ข้างล่างเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย สิกัว
Les parasols, c'est le jamboree.
อ่า <laughs> ลม แรง
C'est la plage,
วิ
plage du festival.
ฮะ Plus Festival
Plage, beach.
ชื่อข้างบนจ้ะพี่น้อง อ่า Plus Day Festival ลิ้นล้าวจังไดก็เป็นลิ้นล้าวคือเก่าจ้ะพี่น้อง
Retenir. Oh, un festival.
<laughs> หัวหยองเบิดพี่น้อง
Ah ouais, movie ici.
เอ้าตรงนี้มีโรงหนังมีมูวี่
Cinéma de la plage.
อ่าแล้วก็ ตรงนี้ดูหนังซีนีมา เอ้าเชลีนี่ตัว
Je reprends.
อ่าโอเค C'est quoi là-bas chérie เวทีอะไร C'est for quoi là-bas
Quoi là-bas? C'est euh, quoi là-bas?
For music
Prendre? Ouais, ouais.
อ่ามีเวที music ด้วย เออพี่น้องลมแรงกันจ้ะ
Regarde.
ลมแรงมาก
Ça, il repart.
อือฮึ ขอบ้านพี่น้อง <laughs>
Là, c'est la tête de Sita. Et là, c'est la baie de Cannes. Ah, la baie de Cannes.
ฮะ
C'est fermé.
อาริเวนูโตเนลาบา <laughs> อ่าต้องเดินอ้อมจ้ะพี่น้อง
Traverser là. On traverse là,
อ้าววิโอเคโอเคเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ดาราเขาเข้านะจ๊ะเนาะตรงนี้จะเป็นรถดาราเขาเข้าเปิดกันเลยตรงในย่างอ้อมนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวตามพ่อใหญ่มาจ้าทุกคนเขาจะเดินอ้อมนะจ๊ะเนาะมีด้วยมีทหารด้วยอาเม่อาเม่เราก็มาทางนี้พี่ใหญ่พ่อใหญ่มาทางนี้ชวนพ่อบ้านมาทางนี้เนาะเพราะว่าเขาน่าจะปิดเร็วๆนี้ถนนเส้นนี้นี่อันนี้เขาไม่ให้เข้าเลยเด้อเขาจะให้แต่รถดาราเข้าด้วยจ้ะพี่น้อง
Garde un peu des batteries parce que si après tu dois.
เอาปวดหัวเฉย
Remarque après t'as la t'as le téléphone, ouais.
เทเลโฟนอ่ะก็ เด้อ
Après t'as le téléphone.
อือฮึอ่ะโอเคเราสามารถเดินข้ามตรงนี้ได้อุ้ยรอรอตำรวจคือรอเถอะพี่น้อง <laughs> ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วจ้าถนนตรงนี้ปิดมีแต่ตำรวจว้าวว้าวว้าวสิกว่าเฉยโอ้สวยมาก
Oui, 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 c'est quoi le
<laughs> อ่ะกุชชี่เหรอก้อนนี่จ้ะพี่น้องของกุชชี่เนาะจ้ะเนาะใบละแพงนะถ้าเป็นเมืองคานจะแพงมากใครจะฝากหิ้วกุชชี่อ่ากุชชี่สวยมากแต่บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอามาฝากเนาะ <laughs> เอาบ่มีลดราคาติพ่อใหญ่ว่าเป็นของกุชชี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีแต่ตำรวจ สิกว่าเฉลี
Ça, c'est le Majestic, l'hôtel Majestic Barrière.
อืม
Ah, parce que euh, Barrière, c'est le casino.
คาสิโน
Casino de monnaie.
อ่า oui je compris casino ici
Ouais, parce que Barrière, c'est casino. Mais Majestic, c'est l'hôtel. Mais Barrière, c'est Nine Casino.
อ่า อ๋อ ทั้งโรงแรมแล้วก็คาสิโนจ้ะ โอ้ย รถตำรวจก็มาตันข่อยเนาะ อันนี้ข้างหน้าได้จ้ะพี่น้อง ข้างหน้าเลย ตรงนี้เลย อ่านี่ไงพรมแดงนี่ไง
Ils veulent traverser là.
เชลี nous faire photo là-bas
Hein?
vidéo à côté là-bas นั่นไง
C'est là qu'ils arrivent, là.
พรมแดงเมือง
Le tapis rouge, c'est là.
คานจ้ะพี่น้อง Oui oui ici
Mais là-bas, il y a les gens qui prennent des photos et tout.
Nous aller là-bas โอเค allez oui je je fais photo เบิ่งแต่ผมเอาพี่น้องบ่ฮู้ว่าดารามาตอนใดเนาะเพื่อได้เมื่อก่อน อะไรเดินตามพ่อบ้านจ้ะ เอาเชอ <laughs> โอ้ยรอดูดาราเยอะมาก Chérie attends quoi ici Attends quoi ici ติดกับตรงนี้คือ
Ça, c'est par là, non?
อันนี้จัดงานตรงนี้เนาะ มีแต่นักข่าวแหละพี่น้อง กับเจ้าหน้าที่นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเขาจะมีบัตรประจำตัว
Arrête de filmer.
เดี๋ยว <laughs> พ่อบ้านดูอะไรพี่น้อง อืม อ่ะเอาวัวไปซ้อนมอนเต้มันแต่นะ อ่ะ นี่อยู่หน้าคาสิโนนะจ๊ะเนาะ เอ้า Pourquoi là-bas?
J'ai dit tout à l'heure, tu vois.
นี่สำหรับดูหนังเนาะจ้ะเนาะ เทศกาลหนังเมืองคานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สำหรับคนทั่วไปเข้าดูหนังจ้ะ อืม คนเยอะมากพี่น้อง คนเยอะมาก Chérie
Mm.
Ici Ici
Journée là qui passe après le soir, tout ça.
Ah ah, oui.
Ça fait que si tu avais réservé tout ça, tu peux y aller.
Ah, d'accord. C'est toi
Cinéma du monde entier qui remettront les prix
Toi faire, moi sortir téléphone.
jeudi, jeudi quinze juillet, on salue
Je vois rien là.
Oui, personne beaucoup là.
que nous attendons ce soir l'équipe du nouveau film de Julia Ducournau, Titane,
Ah putain.
et notamment Vincent Lindon, de retour à Cannes, Vincent Lindon, ce soir pour nous présenter Titane.
ลูกสมังปลาแต้ว
On se,
เปียมัว
se souvient bien sûr de son prix d'interprétation masculine
C'est non, c'est bon.
en deux mille quinze pour La Loi du marché de Stéphane Brizé. Il était revenu en compétition avec Guerre du même Festival de Cannes. Un film très attendu, Titane.
Samedi ou dimanche, non?
Ouais.
Samedi, Cannes, ça.
Hein?
Samedi dix-sept.
Ah.
Ducournau,
C'est qui?
présenté en compétition pour ce soixante-quatorzième Festival de Cannes.
Ça enregistre ma voix aussi.
Avec nous sur le tapis rouge,
Hein?
Ça enregistre ma voix.
la réalisatrice Julia Ducournau,
Oui.
Entendre aussi dans mon lit.
Oui.
accompagnée de ses comédiens. Le plaisir de retrouver Vincent Lindon, aux côtés de la jeune comédienne Agathe Rousselle, pour la première fois dans un long métrage.
อันนี้คือเขาเข้าข้างในแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเข้ามาได้จ้ะก็เลยพาให้เบิ่งได้ อ่ะ ก็เอาตังค์ตัว
La vie est gang.
<laughs>
Merde, les Américains.
อ่ะ เออ
Avec des avant,
วิ นี่
deux doubles à trois cinquante.
อีกันเชื่อว่า <laughs> อืม อืมเชื่อว่า ว้าวว้าว อืม Payer.
J'ai payé ça.
อ่า
Pas
Merci อืม ของค่อย กล้วยกะ อีกัน อาตัง